สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ มาทำเองไม่ได้ก็สามารถส่ง ดี เอ็น เอ หรือว่าตัวแทน ตัวแทนดวงชะตาของตัวเองเนี่ยมาแล้วก็เราจะทำการบรรจุให้เสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปขั้นตอนของการทำผมก็จะเป็นคนดูแลกำกับเองทุกขั้นตอน ขั้นตอนการทำก็คือว่าอาจารย์ก็จะเลือกแปลงแซกีเนี่ยจากพื้นดวงเขา แล้วก็เลือกในตำแหน่งทิศทางเรื่องราวที่มันเป็นจุดที่มันเป็นปัญหาในดวง บางคนก็ไปเสริมของเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็มี บางคนก็เสริมเรื่องของสุขภาพบางคนก็เสริมเรื่องของการงาน ในกรณีที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ก็เสริมในเรื่องของการผลการเรียน ให้ได้ผลการเรียนดี เรียนจบไวขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาเขาก็คือว่าในพื้นดวงเนี่ยเขาเป็นคนสมาธิสั้น พอทำแซกีเสร็จแล้วเขาก็จะมีโฟกัสในเรื่องของการเรียนมากขึ้นและตำแหน่งทิศทาง ศีรษะเต่าที่หันไปเนี่ยก็เป็นตำแหน่งทิศทางธาตุที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่เขาไม่ถนัดด้วย มันก็จะทำให้เป็นการเสริมในเรื่องของการที่เขาจะมีโฟกัส การอ่านหนังสือหรือการท่องตำรา เพื่อที่จะเตรียมตัวสอบเนี่ย มันก็จะมีโอกาส เข้าไปใกล้กับตัวข้อสอบเปรียบเสมือนกับว่าการเกณฑ์ข้อสอบเนี่ยก็จะมีความแม่นยำขึ้น กะเกณฑ์อ่านเนื้อหาที่มันไปตรงตามเนื้อหาที่ การเรียนการสอนที่จะออกสอบมันก็จะเป็นผลให้ทำข้อสอบทำคะแนนได้ดีขึ้นครับ